สวัสดีครับ มื้อนี้ เป็นอีกมื้อนึงครับบ่าวสกล สีพาเข้าครัว มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับ เป็นวันศุกร์ กะ มื้อนี้อยากเฮ็ดกับข้าวให้ ทีมงานพี่น้องกินครับ กะเห็นหลายๆคลิปเนาะว่า อยากเห็นบ่าวสกลเฮ็ดกับข้าวเด้ว่าซั่น มื้อนี้บ่าวสกลว่าสิเฮ็ดเมนูง่ายๆครับ ก็มีไก่ครับ ไก่ไปซื้อมาจากไอ้พาราดิสครับเมื่อวานนี่ ก็ว่าสิ ปิ้งไก่ กับตำบักหุ่งครับ แค่นั้นนะครับ เมนูมื้อนี้กะโทรหา เบ้าหนองบัวแล้วให้เพิ่นเอาบักหุ่งมาครับเก็บบักพริกมาจักหน่อย แล้วก็มีเบ้าหนองคายก็เอาหมูลงสิย่างหมูครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวสกลก็เลยว่า ขอเป็นคนเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ บ่าวสกลก็เลย นี่แหละครับ ไก่ไปซื้อมาเมื่อวานครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. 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 Everybody shake it, baby.
เนี่ยผมปิ้งเส้นนี้เลย ครับ แต่ว่าต้องได้นั่งเฝ้าจักหน่อย เพราะว่า มันบ่มีฝาปิด โอเคครับมื้อนี้กะตุ้มโฮมกินข้าวแม่นครับกระจกมันแตกครับผม
แต่ปีใหม่
ครับ โอเคครับเอานั่งเลยหาวางนั่งเลยครับ คือบ้านเจ้าของนี่ละ
นอนก็นอนห้องนอนก็มีอยากนอนก็นอน
ประกาศขายซะนะทั้งนั้น
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เบ้าหนุ่มบัวดิตามมาบอก โอเคครับ วันศุกร์เนาะตุ้มโฮมกินข้าวแลงมื้อนี้
วันศุกร์
ครับ
ผู้ใดเฮ็ดอี
แต่ว่าสิไปกินอยู่ว่างไหนเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าสิพาไปกินอยู่อันป้าบักพริก
เอาพริก มีตรงไหนเนาะเปล่า
<laughs> แม่นบ่ ครับโอเคครับผมจังใดกะ รอเบิ่งเนาะครับผมตุ้มโฮมกินข้าววันศุกร์ครับผม
วันศุกร์วันศุกร์
เธอเก้าครับ
เลิกเร็วจักหน่อยนึงพักผ่อนกัน
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคำเข้าใหญ่ๆอีกว่ามีพี่น้องคนว่าอยากให้เบิ่ง คำเข้าอันประชันกันผมขอแพ้เด้อครับยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ครับบ่ประชันแน่นอนครับยอมแพ้ครับผม ครับ
มาครับพี่น้องมานี่มาหาบักฮุงไปตำบ้านบ่าวสกลครับพี่น้องบ่าวสกลมาเอาบักฮุงมาตำแนวนั้นว่าทอดไก่สิย่างไก่สิย่างหมูท่าน แล้วก็วงบักฮุงครับพี่น้อง ผมไม่ได้เอามาขึ้นเอา ตำๆนี่ครับเอาพ่อได้ตำจักหน่วยครับ ตำกินแรงนี่สิครับ อันนี้เป็นผมตอนไว้พี่น้องติดแล้วครับบางมันสีกถุงออกเริ่มติดแล้วครับมีหักออกมาแล้วครับ เริ่มมีหักออกมาแล้วพี่น้องตอนไว้ตอนบักฮุงไว้ครับ โฟกัสนะครับหักขาวๆเลยครับเป็นหัก ตอนไว้อยู่หาต้นครับไม่รู้ว่าจะติดจักต้นครับ ให้อ้ายปลาบกฮุงเพิ่นมาตอนไว้ให้ครับ เอาฮุงไปตำพี่น้อง เอานี่แหละครับตำๆนี่ครับบ่ได้ปีนครับ จักหน่วยกับพ่อแล้วครับ ฮุงไงว่าท่านพี่น้องฮุงท่านบ้านเฮา ฮุงไงว่าท่านครับ
บ้านนี้ บ่าวสกุลเตรียมเครื่องไว้แล้วครับ รอต่ำพอดีพี่บ่าวโคราชมาแล้วครับมื้อนี้ก็เลยจะให้พี่บ่าวโคราช ไอ ซับไก่ซับหมูครับผม อย่างนี้
เดี๋ยว เขาน้ำแน่ ผู้ใดต่ำ
ผมสิตามเองครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ
มื้อนี้เมนู้
ย
ถ้ากินเลย
แม่นบ่
ถ้ากินเลยมื้อนี้
ถ้ากินแม่นบ่เนี่ย
แม่นไปย่างไก่ย่างอย่างมาเรียบร้อยมื้อนี้ให้รอกินครับ
แม่นบ่โอ
เดี๋ยวผมชีเป็นค้นเฮ็ดเองมื้อนี้
พี่น้อง
ครับ
ครับ เดี๋ยวเชฟต้นถ่ายกินเนาะมีเนาะ
แม่น
แม่น
โอเคเอาเดี๋ยวให้พี่เบ้าโคราชซอยเนาะ
ซอยครับซอยซอยซอย
ครับ ซอยซอยซอย <laughs> ตอนนี้ก็รอพี่น้องเพิ่นมาเนาะครับผมรอ เอาไงยังบ่กล้าชิมอยู่ชิมให้เบิ่งก็ได้ว่ามันจะเป็นรสชาติแนวไหน
คือเนื้อหมูอยู่ครับบ่คือเนื้อไก่เลย
เดี๋ยวครับ คือเนื้อหมูอยู่ว่าซั่น
ฮะ
บ่คือเนื้อไก่
บ่ได้เอาหมูย่างนี่ฮะ
ลองหมูดูเชฟ
มันบ่แม่นหมูย่างเออ
ครับบานนี้บ่าวสักคนที่นำแล้วดิครับบานนี้ต่างคนกะ
ครับ
ต่าง รอกินข้าวครับนี่ครับบักพริกสาดลงไปครับ
พริกครับ
นำลงไปเลย นี่กะ ได้เห็นพี่บ่าวโคราชนะครับเป็นคนไทยให้ตอนนี้ครับผม คนก็รอกินข้าวครับ
เป็นบายา
เดี๋ยวใส่มักถั่วสักหน่อย
ครับนี่เครื่องปรุงเข้าครับผม ครับมื้อนี้
อ๋อสกุลลงมือเองเลยครับมื้อนี้
บ่าวสกลครับบ่าวสกลเป็นผู้จัดครับ ครับ มีทีมรับชมเลยครับผม
หลายครับหลาย
ให้กำลังใจครับเขาเอิ้นให้กำลังใจ
บ่ได้ให้กำลังใจครับ
แม่นบ่
เบิ่งมือเราเพิ่นครับ
รอ
แม่ นำก่อนเลยบาทนี้ ครับ
ครับระหว่างรอ
น้องบอลครับน้องบอลกับน้องต้นเราให้กำลังใจครับ
บ่ เดี๋ยว ไอ้เพิ่นว่า
ครับ
จังซี่เดี๋ยวหันกล้องมาก่อนไหม เพิ่นว่า หมูกับไก่เนี่ยไอ้ กำนัน หรือเสี่ยเจนเนาะ เพิ่นเฮ็ดนะผมก็เลยลองชิมเบิ่งนะก็เลยเดี๋ยว
อ๋ออันนี้
ชิมเบิ่งจังก่อนเนาะ
อันนี้บ่อันนี้บ่
ครับผมว่ากำนันเฮ็ดเบิดทุกอย่างนะเดี๋ยวผมชิมเบิ่งก่อนมันแซ่บบ่
อืม เออ
ไปกลับไปหาบกไปหากำนันเจ้าเฝ้าไปนั่น
ผมยังครับผมถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะครับกะมากินข้าววันศุกร์ครับผม
โอ้ เดี๋ยวจักหน่อยตากล้องก็ได้โยนกล้องทิ้งแล้วบาดนี้ <laughs> คือหลายหลายพระเอกแท้
ครับ
อันนี้นะครับ ครับ
น้ำครับมะนาว
มะเขือเทศมะนาวครับผม
มะนาวผมใส่ฮอต
มื้อนี้ยัง
เปลียกครับเปลียก
ตำยังนี่ตำ
คือมื้อนี้คือตำมะฮุ่งล้นๆครับบ่ได้มีเส้นข้าวปุ้นเส้นหยังใส่เนาะผมก็
ครับ ครับ
ตำแบบ
ตำ
ตำลาวเฮาเนาะครับ
ตำบ้านเฮาครับมา
ครับบ้านเราเลยครับ
ดิบๆครับผม ครับน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา คือเก่าแล้วครับน้ำปลาครับ ทิพรสครับแม่มาฮอดอิสราเอลพุ่นเด้อบ่ธรรมดาครับ
ลืมอันนึงครับผม
ลืมหยังลืมหยังเอามา นี่ก็ ของแท้ครับ นี่อย่างนี้ สูตร ปลาร้าโอ้ย ต้นฉบับครับนางฟ้าครับ
นางฟ้าอย่างดี
<laughs>
มาแล้วพี่น้อง
ต้นฉบับของผมนี่ออกจากไหนเด้อ
อืม ฝีมือครับเบิ่งฝีมือเราครับผม
เก็บบ่ล่ะ
ฝีมือเราต่ำครับ
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตขอเฟรมในจังหน่อยผมหยิบไปเอาเลย น้ำเป๊ปซี่นะน้ำอ้อย
มาครับ โอ้บอกหุ่งมื้อนี้บ่าวหนุ่มบัวให้มา โอ้หลายครับหลายเติบเลย แต่ว่าผมว่าน่าจะ ไม่พอ เอาลงไป
เบียร์ทอดปลาไปบ่
แม่นครับผมนี่แหละ
เบียร์บอลครับผมบ่าวน้องคลายครับผม
เบียร์บอลนอนนาครับ
เอ้ เดี๋ยวเอาเป๊ปซี่มาใส่ ช่องปิดก่อน
หยวดแล้วดิพี่น้องมานี่หยวดกันครับ
ครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นกับข้าว
สีสันครับผู้ใดอยากเห็น
บ่าวทุกคนบ่ค่อยได้สันทัดเลยครับ
บ่าวสกลเพิ่น ตำครับ
เชฟต้นขี่ข้านเบ้าสกุลเลยจัดเอง
ครับเชฟต้นครับ เชฟต้นคนอลเวงครับ
นี่ใส่ลงมาแล้ว
เป๊ปซี่ครับ
โอ้ยอยู่ประเทศนี้ก็มีเป๊ปซี่ขายพี่น้องเอ้ยอยากบอกอยู่
เป๊ปซี่เป็นของทั่วโลกด้วยล่ะ
โอ้ย
ไอ้บ่าวน้องคลาย มาชิมให้ผมแหน่สักคำเนี่ยเป็นรสชาติจังไดก็เอาตามความจริงเลยเด้อเพราะว่า ครับ
ไอ้
แต่กล้องดีกว่ามาเดี๋ยวผมจะ
บ่ บ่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 
ตากล้องบ่จิ้มตากล้องบ่
น้องบอลครับ
ครับผมพวงแม่
น้องบอลเฮาครับปนปุ่มจังใดดูเม็ดพริกบุ อ้าย
เราอัน ตำมันลุยสวนพริกตัวนึง
เอาละครับไปได้
เอาสากออกแม่แม่หัวหน้า
ไปชิมครับ
ครับเอาว่างไว้ให้คุณนะ เส้นบะคุ้งคือบ่ขอมันเบิด
อืมครับ
รสชาติจางจืดบอกเลยนะครับเพราะว่าจะได้เติม
บ่ต้องเอาเขา
เป็นไงครับเป็นไงครับ
จืดจางเอาเลยครับ เพราะว่าเขา
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
โอ้เผ็ด
มันเผ็ด
เอาสากออกจากปากข่อยนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่นางฟ้าครับน้ำตาลนิดหน่อยครับ
น่านะครับ ตำบักหุ่ง
โอ้โหโหโหซ้อนบนนี้หรืออะไรยังนี่
ฮะไอ้ซ่อนประจำตำแหน่งเบาคุหลาดเนาะ
เอา
ขออนุญาตเด้อครับ
อืม
บ่ตีลิขสิทธิ์เนาะ
บ่มีครับเอาเลยเอาน้ำรวด
น้ำครับน้ำ
อาปากถึงกัน แหม คุณครับ
เป็นแล้วเลอ
แม่
เป็นแล้วเลอบอกบ่าวสกุลมาเนี่ย มันเป็นแล้วเลอ มาเบิ่ง ตำนานครับตำนานอิสราเอลก็ว่าได้ครับผม พี่บ่าวโคราชครับเพิ่นสิชิมคำยังไงของบ่าวสกลผมสินั่งเบิ่งว่า เพิ่นสิว่ารสชาติเป็นแนวใด
อันนี้ชิมนะครับไม่ได้ยังไม่ได้
อันนี้ชิมครับพี่น้องเพิ่นว่าชิมเนาะพี่น้องเนาะ
มา ชิมครับผม
โอ้ขนาดชิมเด้พี่น้อง ว่าตัวกินอีหลีสิเป็นจั่งใด
กรอบครับ กรอบ แบบ
แซ่บ
สดนัวเขา
บ่าวสกลเหงื่อไหลแล้วครับตัวนี้
เครื่อง
อยากนำแล้ว
รายการครับ
โอเคครับ
ตำพื้นบ้านเฮา
เนาะ
อันนี้ก็มะเขือบ้านเฮาครับ เขาเรียกมะเขือ
มะเขือลายครับ
มะเขือลาย
มะเขือลายปะ
บ่บักเขือเปาะ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปาะมันดูเปาะ
อันนี้บักเขือขาวบักเขือเปาะนั่นนะ
อันนี้มะเขือเปาะ
คือกันครับผมแต่ว่าไอ้ อันหน่วยไล่ๆนั่นเขาก็เอิ้นบักเขือ
หนังเปาะใส่หูเลยดิ
เปาะอีหลี
หน่วยไล่ๆเขาก็เอิ้นบักเขือเปาะคือกันครับแต่ว่า ต่างบ้านต่างภูมิภาคเขาจะเอิ้นกันคนละแบบเนาะ
โอเคอ่ะ
เอา
มาบัน
มะเขือซาดิสเดี๋ยวเขาเรียกมะเขือยัง
ฮะ ถามตาเจนเด้ออันนี้
<laughs> ผมกับบ่รู้กันอ่ะมา
มะเขือหื่นนี่ยัง
เออมะเขือหื้นโอ้บักเขือคืนบักเขือคืนโอ
มะเขือคืนโอ้แต่ยินแต่มะเขือหื่นว่าท่าน
้ย
โอ้ยฟังคลิปตัวนี้เนาะ
แย่อยู่
ครับ ในการครับมาพี่น้องครับ
อืม
มากินข้าวย่ำแรงตุ้มโฮมกันคือเก่าครับผม ทีมงาน FC ครับ ทีมงาน FC ทีมงานถ่ายทำทุกคนครับ
เดี๋ยว
ครับวันนี้ บ่าวสกลกันขอจบคลิปแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งอ่ะพี่น้องไว้ไปเฮ็ดงานครับ
ได้เนาะพี่น้อง
กินตำบักหุ่งครับโอ้ยเบิ่ง ก็คือ
ผมก็สิไปวันนี้ล่ะ
กำลังดื่มน้ำปานะครับ
เพชรแล้วพี่น้องบัดนี้
คาซิล่าไปด้วย นี่เนาะคลิปนี้เนาะครับ แต่ว่ามาซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แซ่บมันข่อยหิวนี่มันคือเบิดนี่
ฮะแม่นบ่
พอดีพอดี
แต่ว่ากะเอาพญาไซลองมึงดู
อัน ตรงไทย มื้อเที่ยงเฮาได้กินจังซั่นนี่โอ้ช่วง
เอาเดี๋ยวเบิ่งกล้องน้ำเบิ่งกล้องน้ำ
เล่นบ่เนี่ย
โอเคครับ
พักกินข้าวจักโมง
นี่ครับพี่น้อง
ให้
นี่ครับ
บักหุ่งอยู่นี่ยังบ่
เมื่อละครับพี่น้อง
จด11โมงพุ่นล่ะ
ครับ
เบิดแล้วบ่
บ่าวสกลกะที่ขอลาไปด้วยคลิปนี้เนาะยังไงก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
เดี๋ยวอย่าให้อย่าให้ไหมล่ะ
ก็คือซึ่งนะกินโอ้ เมื่อครับบ่าวสกลคือสิได้เห็ดให้มันกินอีกอยู่ ว่าซั่นครับก็
เดี๋ยว
บ่าวสกลก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับ
เอาเดี๋ยว
เอาส่งท้ายจักบาทดูเชฟต้น
โทโมโทเนาะพี่น้อง
นี่โทมาโต้
กินแล้วผิวดีผิวขาวครับผม นี่เบิ่งอร่อยนี่
เมื่อกินเหล้าผิวดี
เบิ่งบ่าวสกลดูนี่ผิวดีป่ะตัวนี้ ดีมันยัง
ดีครับ
ครับ โอเคครับบ่าวสกลขอลาไปด้วยคลิปนี้นะครับ
ดี
ครับ สวัสดีครับผม
รอทุกคนมื้อใดมากินข้าวอยู่นี่